สวัสดีทุกคนด้วย นะครับเออสำหรับตัวของคลิปวันนี้ผมอาจจะทำเป็น ลักษณะเหมือนเป็นแนว throwback นะครับ หรือก็คือ ผมลองกลับไปทำแนว คลิปตอนเริ่มต้นของผม นะครับ ตอนผมเริ่มต้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่า อุปกรณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยพร้อมนะครับ แต่มันดันเป็น อะไรที่ผมรู้สึก มีความสุขกับมันนะ ผมรู้สึกว่ามัน มันมีความสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ย ความสร้างสรรค์เออนั่นสิเนาะเพราะผมลองพูดถึงความสร้างสรรค์นะครับ ผมก็รู้สึกว่า ข้อจำกัด มาพร้อมกับความสร้างสรรค์ครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าการที่ผมไม่มีอุปกรณ์ที่เพียงพอในการทำคลิปที่มันมี production value ที่สูงนะครับ เช่นมีกล้อง มีไมค์ที่ดี มี iPad มีคอม มีโปรแกรม โอ บี เอส ต่างๆนานาเนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อตอนเริ่มต้นนะครับ ที่ผมเริ่มโดยที่มีแค่มือถือเครื่องเดียว iPad แล้วก็ไมค์แค่นั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าผมแฮปปี้ ในการที่จะทำคลิปมากกว่าตอนนี้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าตอนนี้คือผมจะต้องเปิดหน้าเปิดตานะครับ แล้วก็ตัวของคอนเทนต์เนี่ยมันจะต้องดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆนะครับ มันเป็นความกดดันครับ มันเป็นความกดดันจนทำให้ผมรู้สึกว่าในช่วงหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือประมาณ สองสาม คลิปที่ผ่านมานะครับ ผมรู้สึกผมไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่า ในหลายๆคลิปที่ผมทำมันไม่ค่อยมีคุณภาพเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ผมรู้สึกเมื่อก่อนผมทำคลิปแล้วมันแฮปปี้กว่านี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะลองมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อที่ชื่อว่าวิธีมีความสุขครับ วิธีมีความสุขในการวาดภาพนะครับ มันเคยเป็นหัวข้อที่ผมตั้งโพลไว้นะครับ ลองตั้งโพลถามคนใน YouTube อะเนาะ ซึ่งมันก็เป็นจริงๆมันเป็นหัวข้อ rank อันดับสามนะครับ rank อันดับสองเนี่ยคือสอนวาดแอนิเมชันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นงานสอนวาดเนี่ยผมจะเอาโยนลงไปในไลฟ์มากกว่านะครับ เพราะว่ามันอธิบายอะไรได้ลึกกว่านะครับ ถ้าเทียบกับเป็นคลิปเนาะที่มันมันสั้นนะครับ ฉะนั้นสำหรับคลิปก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ความสุข แต่ละคนมีเงื่อนไขความสุขไม่เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขความสุขคืออะไรนะครับ ทุกคนก็ลองนึกดูนะครับว่าการที่คุณจะมีความสุขได้คุณจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างบางคนนะครับ การที่คุณจะมีความสุขได้ คุณแค่อาจจะลงไปนอนบนเตียง คุณก็มีความสุข หรือได้เล่นเกมที่คุณชอบ หรือถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับการวาดรูปนะครับ หรือแค่การเปิด iPad motion ของการขึ้นมานั่งบนเก้าอี้อย่างเงี้ยก็มีความสุข หรือบางคนอาจจะตั้งให้มันมีเงื่อนไขที่ลำบากมากๆ เช่น เราจะต้องวาดรูปนี้ให้ได้ เราจะต้องวาดงาน portrait ให้ได้ภายในหนึ่งวัน ถ้าเราทำได้เราถึงจะมีความสุขนะครับ ผมคิดว่าการความสุขเนี่ยมันจะมาจากการตั้งเงื่อนไขเนาะ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะครับที่การตั้งเงื่อนไขเนี่ยมันสูงเกินกว่าที่เราจะทำได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มันเป็น hard time นะครับ หรือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันลำบากสำหรับเรานะครับ การที่เราตั้งเงื่อนไขความสุขเนี่ย มันยิ่งทำให้เราใช้ชีวิตได้แย่ลงไปเรื่อยๆนะครับ มันยิ่งแย่ลงเพราะว่าร่างกายของเราไม่ตอบสนองต่อเงื่อนไขนั้นนะครับหรือเราพยายามมากเท่าไหร่มันก็ไม่ถึงเงื่อนไขนั้นสักทีแล้วเราก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าทำไมนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับการที่เราประชดตัวเองไปเรื่อยๆนะครับก็แบบทำไม่ได้งั้นฉันก็จะตั้งให้สูงกว่านี้ฉันต้องทำให้ได้ดีกว่านี้นะครับมันเป็นการ กึ่งๆการประชดตัวเอง นะครับแต่ใดๆก็ตามนะครับการทำแบบนั้น ไม่ได้สร้างความสุข สำหรับผมนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็เป็นนะครับแล้วก็ มันมาเป็นช่วงนะครับแล้วแต่ช่วงมันมันเป็นเดือนแล้วเนาะมันเป็นเหมือนแบบประจำเดือนอะแต่ว่ามัน ผมไม่ใช่ผู้หญิงเนาะแต่แบบ สำหรับผมผมจับสังเกตได้นะครับว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกดาวๆดิ่งๆเนาะอาจจะเกี่ยวกับสภาวะอากาศอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ร่างกายเรามันเจ๋งเนาะมันสุดยอดนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับก็ ผมไม่ได้มีความสุขในการ ที่ผมกำลังนั่งทำสิ่งพวกนี้อยู่ทำคลิปผมก็ไม่ happy วาดรูปผมก็ไม่ happy นะครับการที่ผมจะแบบ แค่ตื่นมาแล้วก็มานั่งบนเก้าอี้เนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบแค่ทำได้นี่ผมก็ happy แล้วนะเพราะว่า เมื่อก่อนผมเป็นคนติดเกมนะครับแล้วก็เล่นแต่เกมเนาะ การที่ผมจะแบบลุกขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้แล้วก็นั่งวาดภาพนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โหมันต้องมันต้องใช้แรงมากจริงๆนะครับเพราะว่าโดยส่วนมากผมก็จะนอนบนเตียงแล้วก็เล่นเกมไปนะครับแต่ว่า เดี๋ยวนี้นะครับการที่ผมมานั่งบนเก้าอี้แล้ววาดรูปเนี่ยมันกลายเป็นอะไรที่แบบผมทำมันทุกวันจนผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเงื่อนไขความสุขแล้วมันเป็น กิจวัตร ซึ่งอะไรที่เป็นกิจวัตรก็มักจะไม่ค่อยสร้างความสุขเช่นเราแปรงฟันเรามีความสุขไหม ถูกไหมเราอาบน้ำเรามีความสุขไหม เราแต่งตัวเรามีความสุขไหมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะแต่สำหรับผมผมผมบอกแล้วว่าผมก็ไม่ค่อยมีเนาะมันเป็นกิจวัตรไปแล้วนะครับ ทีเนี้ย พอมันมาถึงจุดตรงนี้นะครับเราจะทำยังไงดีให้ตัวของเรามีความสุขเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมก็พยายามคิดเนาะว่าเออผมจะทำยังไงดีวะ คือ ผมค่อนข้างมั่นใจเนาะว่าตัวของ skill งานวาดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคือผมทำได้ดีขึ้นมากๆแล้วนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าในสภาพจิตใจของผมอะมันสวนทางกันเว้ยคือเหมือนกับเหมือนผมวาดรูปได้ดีขึ้นมากเลยนะแต่ว่าใจผมมันแบบมันไม่ happy อะ ผมก็พยายามนึกๆเนาะแล้วก็ ก็ได้ไอเดียมาเป็นคลิปอันนี้นะครับที่ผมกลับมาทำเหมือนเดิมถ้าผมอยากจะให้มันมีความสุขเหมือนเดิมผมก็คงจะต้องกลับไปทำเหมือนเดิมถูกไหมครับตัวของคลิปเนี้ยผมก็เลยลองทำเป็นแนวแบบ retrovision นิดนึงนะครับก็คือแบบกลับไปทำแนวคิดเริ่มแรกสุดของผมนะครับก็คือกล้องมือถือแล้วก็ ไมค์แค่นั้น iPad อัดเสียงแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยนะครับตัดต่อง่ายๆเรียบง่ายมากๆนะครับไม่จำเป็นต้องทำเป็นแบบ high production อะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งระหว่างที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามัน ให้ผมพูดตามตรงนะมันสบายกว่าครับมันชิลผมรู้สึกว่ามันไม่กดดันผมรู้สึกว่าผมสามารถที่จะพูดแล้วแบบ ผม happy อ่ะ มันไม่ได้พูดแล้วมันมันรู้สึกแบบเออเราพูดไปแล้วคลิปมันจะออกมาดีไหมวะอย่างเงี้ยเรากำลังพูดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับผมพูดในประเด็นที่ ผมรู้ผมสามารถที่จะอธิบายได้อย่างชัดเจนเนาะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมมันมีอาการแบบนี้แล้วผมพยายามหาทางแก้ยังไงนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังหาความสุขไม่เจอหรือว่าเคยมีความสุขมากๆแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับมีหลายมันมีหลายปัจจัยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือแรงกดดันจากตัวเราเองนะครับถ้าส่วนมากมาจากตัวเราเองแล้วก็ ภายนอกด้วยเช่นกันนะครับแรงกดดันจากคนภายนอกนะครับเช่นในช่วงเวลาชีวิตของคุณตอนนั้นเป็นช่วงเวลามรสุม โดยเฉพาะช่วง มัธยมปลายม หกอย่างเงี้ยนะครับที่คุณจะต้องหาที่เรียนอย่างเงี้ยแล้วก็คุณไม่รู้เลยว่าคุณ อยากจะเรียนอะไรนะครับคือสมมุติคุณเป็นคนชอบวาดภาพเนี่ยแต่ว่า คุณไม่มั่นใจในศักยภาพของตัวคุณเองนะครับคุณกลัวว่าถ้าคุณสมัครไปแล้วเนี่ยมันจะสู้คนอื่นไม่ได้มันก็เป็นภาวะกดดันอีกรูปแบบนึง นะครับ หรือไม่ก็ช่วงปัจจุบันของผมนะครับที่ผมรู้สึกผมทำหลายอย่างมากเกินไปแล้วผมไม่สามารถ จัดการชีวิตของตัวเองได้นะครับหรือจัดการ priority ได้ว่าผมต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับก็สร้างความทุกข์ความกดดันให้เหมือนกันนะครับ สำหรับผม การที่ผมจะมีความสุขได้ผมต้องเลิกตั้งเงื่อนไขนะครับแล้วก็ enjoy moment นะครับ ไม่จำเป็นต้องตั้งเงื่อนไขครับขอแค่ว่าให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบก็มีความสุขนะครับขอแค่ให้คุณได้แบบลุกขึ้นมาตื่นมาในแต่ละวันแล้วคุณก็มีความสุขกับมันก็พอแล้ว นะครับ การตั้งเงื่อนไขความสุขเนี่ยมันมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียการที่คุณไม่ตั้งเงื่อนไขเลยมันทำให้คุณเป็นคนไม่เอาไหนอันนี้ถูกต้องนะครับเพราะว่าการที่คุณไม่มีคู่แข่งคุณไม่แข่งกับตัวเองคุณไม่แข่งกับคนอื่นนะครับไม่มีการแข่งขันหมายความว่าไม่มีการพัฒนาไม่มีการพัฒนาก็คือคุณก็เป็นคนอิเละเขะขะนะครับก็มีข้อเสียนะแต่การที่คุณตั้งเงื่อนไขสูงเกินไปบ่อยเกินไปนะครับโดยที่คุณไม่ได้ให้ระยะเวลาในการพัก มันก็ทำให้คุณเครียดเหมือนกันเนาะเพราะว่า หลายต่อหลายครั้งพวกเราเป็นมนุษย์ถูกไหมครับเพราะเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะที่เราจะสามารถที่จะแบบตั้ง task ตั้ง goal อย่างเงี้ยแล้วก็ทำตามได้เป๊ะๆๆอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้อย่างผมก็ทำไม่ได้นะอย่างปัจจุบันเนี้ยคือผมคิดในหัวเลยนะว่าถ้าเกิดผมทำตาม goal พวกนี้ที่ผมเซตเอาไว้ได้ในหัวนะถ้าผมทำได้ทุกอย่างนะโอ้โหผมจะเป็นแบบสุดยอดคนผมจะต้องเก่งมากๆแต่ตามหลักความเป็นจริงผมทำไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเป็นมนุษย์เนาะแล้วก็มันมีหลากหลายปัจจัยมากนะครับที่มารบกวนใจ นะครับทั้งจากคนภายนอกทั้งจากภายในนะครับ มันเลยทำให้หลายๆอย่างที่ผมอยากทำเนี่ยมันยังทำไม่ได้นะครับหรือมันทำไม่ได้ในวันนั้นนะครับมันก็แอบรู้สึก เศร้านิดนึงนะครับแต่ว่า เอาจริงๆของพวกนี้มันก็เป็นชีวิตประจำวันมันเป็นความเป็นจริงนะครับเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกเนาะเราอยู่กับคนหลายๆคน นะครับแล้วเราก็ต้องต่อสู้กับตัวเองด้วยนะครับมันก็ การใช้ชีวิตเป็นคนมันก็แอบยากนิดนึงนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับผมก็ อยากให้ทุกคนมองว่าการที่คุณไม่มีความสุขในตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคุณจะไม่มี นะครับการที่คุณไม่สามารถที่จะวาดรูปได้ตามใจอยากหรือว่าทำสิ่งที่คุณอยากได้ในตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคุณจะทำไม่ได้เพราะว่าโดยส่วนมากคนที่ suffer หรือว่าคนที่แบบไม่ค่อยมีความสุขกับตัวเองหรือไม่ค่อยมีความสุขกับงานวาดหรือวาดรูปแล้วรู้สึกว่างานฉันมันห่วยงานฉันมันไม่ดีอย่างเงี้ย เนี่ยคือคนที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตคุณเชื่อผมไหมคุณอาจจะงงแล้วว่ามันมันดู contradict เนาะมันดูแบบสวนทางกันทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า มันเป็นอย่างนั้นไง เพราะว่าคนที่เห็น flaw เห็นข้อเสียของตัวเอง ก็ คนคนนั้นจะเป็นคนที่พัฒนาได้ดีที่สุด เพราะว่าเขาจะรู้ว่าเขาต้องแก้ไขอะไรในตัวเอง นะครับ กับการกับคนที่มีความสุขในชีวิตตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็มักที่จะไม่ค่อยมองข้อเสียของตัวเอง นะครับ ฉะนั้น ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วย ทำให้อย่างน้อยๆนะครับ ก็ทำให้คุณแบบ คลายความกังวลได้สักเล็กสักน้อยนะครับ ผมคิดว่ามีหลายๆท่านเนาะที่ฟังคลิปของผมเนาะแล้วก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อย happy depressed อยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้อย่างชัดเจนเนาะแต่ว่าอย่างน้อยผมก็รู้สึกว่า เออ การที่ผมได้กลับมาทำอะไรที่ผมชอบ ไม่จำเป็นต้อง strict อยู่กับ rule อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องทำตามคอนเทนต์ของคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับหรือการที่ผมได้วาดรูปอะไรก็ได้ ที่มันไม่จำเป็นต้องสวยหรอก ไม่จำเป็นต้องดีหรอกขอแค่ว่า เออ ผมได้กลับมาทำในสิ่งที่ผมรัก ที่ที่ผมเลือกเลือกทำด้วยนะครับ ที่ผมเลือกอยากจะทำที่ผมชอบมันจริง ๆ อย่างเงี้ย แค่นี้ผมก็คิดว่า complete แล้วครับในชีวิตของผมในวันนั้นๆนะครับ ที่เหลือนะครับก็คือเมื่อไหร่ที่ผม strong มากขึ้น เมื่อไหร่ที่ผมแบบเมื่อไหร่ที่ไม่ใช่ผม เมื่อไหร่ที่พวกเรา แข็งแกร่งมากขึ้น กลับมามีแบบสภาพจิตใจที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเราค่อยกลับไปแบบ challenge ตัวเองต่อนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง down time นิดนึงเนาะก็แบบ ให้เวลาตัวเองได้พักหน่อยนะครับก็อย่าลืมพักผ่อนกันเยอะๆนะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วก็อาจจะมีเชื้อโรคอะไรเต็มไปหมดนะครับก็ระวังตัวด้วยนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้ทุกท่าน happy มากขึ้นได้ ผมก็หวังว่าคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยมันจะเข้าถึงได้ทุกช่วงวัยนะครับผมไม่ได้เกี่ยงว่าคุณจะต้องเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กเนาะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องนี้มาตลอด นะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ Keep going ครับทุกคน